มีรายละเอียดที่กระทรวงมหาดไทยโดยชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองเปิดปฏิบัติการ Discord disconnected นำหมายศาลเข้าตรวจค้นจับกุมหนุ่มนักศึกษาชาวร้อยเอ็ดซึ่งระบุว่าเป็นหนึ่งในแอดมินกลุ่มลับในแอปพลิเคชันดังมีผู้ติดตามกว่า 16,000 คนในความผิดฐานค้ามนุษย์หลังจากที่เจ้าหน้าที่พบพฤติการแสวงหาประโยชน์ทางเพศจากเด็กด้วยวิธีการไลฟ์สดในกลุ่มลับ 18 บวกโดยให้เด็กสาวซึ่งส่วนมากอายุต่ำกว่า 18 ปีเปลื้องผ้าและทำกิจกรรมสนองความต้องการของสมาชิกและที่น่าตกใจก็คือเด็กผู้หญิงที่ตกเป็นเหยื่อจากแก๊งนี้มีอายุต่ำสุดเพียง 14 ปีเท่านั้นค่ะติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานคุณสถาพรด่านขุนทดค่ะ
ก่อนรุ่งสางวันนี้กำลังหลักโดยชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองภายใต้ข้อสั่งการของรองนายกและรัฐมนตรีมหาดไทยนายภูมิธรรมเวชยชัยบูรณาการร่วมกับตำรวจพม.และฝ่ายปกครองจังหวัดร้อยเอ็ดเปิดปฏิบัติการ Discord disconnected นำหมายศาลมุ่งหน้าไปที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภอธวัชบุรีหลังสืบทราบว่าหนึ่งใน user รายสำคัญและเป็นหนึ่งในแอดมินกลุ่มลับ 18 บวกที่มีผู้ติดตามมากกว่า 16,000 คนในแอปพลิเคชัน Discord แอบตั้งฐานลับและรันระบบออนไลน์จากที่นี่
ข่มขู่โดยมิชอบและเป็นธุระจัดหาซื้อขายจำหน่ายได้มาหรือ ส่งไปยังที่ใดหน่วงเหนี่ยวกักขังจัดหาที่อยู่หรือรับไว้ซึ่งเด็ก การกระทำนั้นโดยมุ่งหมายเพื่อแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบนะครับ
ผู้ต้องหาตามหมายจับเป็นนักศึกษาชายถูกจับพร้อมยึดของกลางในบ้านหลายรายการเช่นคอมพิวเตอร์โทรศัพท์มือถือสมุดบัญชีธนาคารและเอกสารการโอนเงินรวมถึงหลักฐานทางดิจิทัลจำนวนหนึ่ง เจ้าหน้าที่ตามสืบในทางลับพบว่าเขาเป็นหนึ่งในแอดมินที่ใช้นามแฝงเคลื่อนไหวในกลุ่มที่ผ่านมามียอดเงินจากบรรดาสมาชิกที่ยอมจ่ายแลกกับไลฟ์โป๊เปลือยของเด็กสาวโอนผ่านบัญชีของเขา และที่ผ่านมาก็มีหลายคนที่ถูกชักนำเข้าห้องไลฟ์เข้ามาเปลื้องผ้าโชว์เพื่อรับส่วนแบ่งเป็นเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี
อายุ16 17พวกนั้นรู้จักส่วนตัวไหม
ไม่พี่ก็คือเขาเป็นคนเอามาหมดเลย
เหรอไม่เคยเจอน้องๆกลุ่มนั้นเลย
ไม่เคยครับ
แล้วเงินที่ไปโอนไปเข้าบัญชีน้องอ่ะมันผ่านบัญชีเราอ่ะ
ใช่ครับเพราะว่าเขาก็เวลามันเคลียร์เงินกันอย่างนี้เขาก็จะส่งบาร์โค้ดมาให้ผมโอนให้อย่างเงี้ย
เพราะว่ามันเป็นหมายศาลออกมาแล้วเด้อบักหลาเด้อ
พ่อบอกแล้วว่าอย่าเล่นหลายโทรศัพท์มันบ่มีประโยชน์บ่เห็นมันมีประโยชน์อีหยังจักแนว แต่ก็บ่ฟังบัดนี้ผลมันเป็นจังไดบัดนี้ผลมันออกมา
เห็นบ่เลี้ยนกับกำลังสิเลี้ยน
ประโยชน์บ่มีมีแต่ผลเสีย
นายรณรงค์ทิพย์สิริรองอธิบดีกรมการปกครองเปิดเผยว่า กรมการปกครองได้รับเรื่องร้องเรียนจากมูลนิธิเพื่ออิสรภาพ The Exodus Road และโครงการ Scientia รวมไปถึง Destiny Rescue แจ้งพบการนำเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีมาแสวงประโยชน์จากการผลิตและเผยแพร่สื่อลามกทางออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน Discord
เราได้พบว่าตัวผู้ต้องหาเนี่ยเป็นหนึ่งในแอดมิน นะครับมีหน้าที่หลายอย่างอยู่ในนั้นนะครับเป็นอันดับต้นๆนะครับ เขาก็ ให้การเป็นประโยชน์ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ยังมีการปิดบังข้อมูลอยู่ส่วนหนึ่งนะครับซึ่งตอนนี้เราขยายผลได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาหลายอย่าง นะฮะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ช่วยเหยื่อที่เป็นเยาวชน2คนวัย 16 และ 17 ปีออกมาอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่พม.แล้ว ล่าสุดก็พบเด็กหญิงอีก1คนวัยเพียง 14 ปีอยู่ระหว่างประสานความช่วยเหลือ
ในส่วนของพม.เนี่ยค่ะก็จะเข้าไปดูแลต่อเนื่องนะคะในการฟื้นฟูครอบครัว เบื้องต้นเนี่ยได้คุยกับผู้นำซึ่งเป็นบุคคลที่ครอบครัวให้ความเชื่อถือและศรัทธาเนี่ยในการเฝ้าระวังเบื้องต้นในระดับพื้นที่อยู่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวทางพม.เข้าไปเสริมกำลังด้วยในการช่วยผู้ใหญ่บ้านกำนันในการดูแลครอบครัวนี้อีกชั้นหนึ่งค่ะ
น้องๆในวัยเรียนในวัยที่อายุไม่ถึง 25 ปีนะรวมถึงท่านอธิการราชภัฏแล้วก็วิทยาลัยเทคนิคต่างๆนะประชาสัมพันธ์ให้เขาทราบถึง พฤติกรรมก็อาจจะเป็นสิ่งที่เขาได้เรียนรู้ว่าถ้าเกิดกระทำลักษณะนี้จะผิดกฎหมายอะไรบ้างมีโทษอย่างไรจะได้เป็นการป้องปราม
เจ้าหน้าที่แจ้งข้อหาหนักตามพรบป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์และเพิ่มเติมอีกข้อหาคือนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ใดๆที่มีลักษณะลามกตามพรบคอมพิวเตอร์ โดยฝ่ายปกครองจะร่วมกับตำรวจสืบสวนขยายผลต่อเนื่องซึ่งพบว่ายังมีตัวละครลับอีกหลายคนที่อยู่ร่วมในขบวนการ
หลังจากนี้นะครับตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดโดย พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรธวัชบุรีได้รับตัวผู้ต้องหานะครับพร้อมทั้งของกลางที่ตรวจยึดได้นะครับไปทำการสอบสวนดำเนินคดีกับผู้ต้องหาซึ่งวันนี้สามารถจับกุมได้1รายนะครับหลังจากนี้เราจะได้มีการสืบสวนสอบสวนขยายผลหาผู้เกี่ยวข้องในเรื่องนี้ต่อไปครับ
เราพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวผู้ต้องหาที่เราจับกุมวันนี้นะครับจากที่เขาให้การว่าเขาเป็นเพียงบัญชีม้าเนี่ยไม่ใช่นะฮะเพราะว่าเรารวบรวมพยานหลักฐานไว้หมดแล้วเขาคือหนึ่งในตัวการร่วม นะครับซึ่งมีอยู่ประมาณ 4-5 คนเนี่ยนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็เป็นคนที่ เรียกว่ามีทักษะสูงมากนะครับในเรื่องของ ทางดิจิทัลเนี่ยนะครับตอนนี้เราพิสูจน์ทราบได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าข้อมูลทั้งหลายขออนุญาตเก็บไว้เป็นความลับนะฮะเพราะว่าเราจะทำการสืบสวนสอบสวนขยายผลร่วมกับทางจังหวัดตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยนะครับก็คาดว่าน่าจะถึงตัวการได้ครับผม
สถาพรด่านขุนทดข่าวสามมิติรายงาน